ครับขอสวัสดี เพื่อนๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้เรามาดูหินนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งนะครับผม คือมาเจอกับท่านฤาษี ท่านไม่ค่อย อยู่ ถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ค่อยอยู่ตามบ้านนะครับชอบอยู่ตามป่าตามอะไรครับ ก็คือท่านเก็บมาก็เลยพอดีมา ออกมาดูครับ นี่ครับ เป็นเหล็กไหลงอกชนิดหนึ่งก็คิดว่าเป็นรังเหล็กไหลเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่า มีเยอะครับที่ท่านสะสมไว้นี่นะครับ ก็เป็นกาฝากไม้พยุงแล้วก็ทุกอย่างครับ นี่ครับที่เห็นเป็นจานนี่ครับ แล้วก็ อีกนี่ครับ อันนี้เดี๋ยว ผมมาลงส่องให้ดูชัดๆอีกทีนึงครับก้อนนี้ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับที่ท่านสะสมไว้นะครับ ท่านฤาษีสะสมไว้นะครับนี่ครับ อันนี้บุกมาถึงที่พำนักของท่านนะครับนี่ครับ ก็มีลักษณะแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นครับผม ที่ฤาษีท่านเก็บไว้นะครับ ท่านชอบเดินธุดงค์แบบตามป่านะครับ ไม่ชอบ เข้าไปอยู่ในบ้านในอะไรเท่าไหร่ก็เลย
ในถุงปุ๋ยในถุงปุ๋ย
นี่ครับ
ในถุงปุ๋ย
อีกก้อนนี้ครับตอนกลางคืนจะมีแสงเหมือนมีเกล็ดเพชรเกล็ดอะไรครับ แต่ยังไม่ล้างครับผม ท่านเอามาจากจอมปลวกนะครับ ยังไม่ล้างเดี๋ยวผม จะลอง บูชากับท่านไปนะครับแล้วก็ไปล้างดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว รอติดตามกันคลิปหน้านะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ
ข้าไปหยัง
ต่อให้อีกทีหนึ่งจะพาไปดูที่เป็นรังของ เหล็กไหลตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใหญ่จริง ๆ ครับรังนั้น